ผมจะพาคุณผู้ชมไปชมรถสวยและที่สำคัญน่าสะสมมากๆ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ วันนี้อยู่กับเป็นไทยเช่นเคยครับ วันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปชมรถสวยและที่สำคัญน่าสะสมมากๆ และสำคัญมากกว่านั้นครับ คือราคาถูกสุดๆครับ ถ้าเป็นรถใหม่ตอนนั้นราคากว่า สี่ ล้านบาท แต่วันนี้ครับ คันที่ผมจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ เป็น โฟร์ wheel ด้วย เป็นรถสวยน่าสะสม เดิมไม่เคยชนหนักไม่เคยคว่ำถ้ามันผิดแปลกจากที่ผมบอกไปครับ มงคลคาร์เซ็นเตอร์รับคืนอ่าและวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ พร้อมหรือยังที่จะไปชม ก่อนที่จะไปรับชมครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้เลยครับ ถ้ากดแล้วไปชมรถสวยคันนี้ครับ กับ Toyota LANDCRUISER PRADO หนึ่งสองศูนย์ ที เอ็กซ์ ปี สองพันสี่ ครับ อยู่ข้างหลังผมแล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่คือรถที่ต้องบอกว่าสวยเดิมนะครับ อันนี้คือสีเดิมนะ สวยมากเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับ และวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ อยากให้ชมรอบๆคันก่อน ว่าคันนี้นะครับ สมัยนั้นรถคันนี้ราคากว่า สี่ ล้านบาท แต่วันนี้บอกราคาไว้เลยว่าเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อย่าเพิ่งว้าวครับ จนกว่าคุณจะได้เห็นออปชั่นต่างๆ มา ด้านหน้าครับ นี่สัญลักษณ์ Prado ตัวใหญ่ๆนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ reflect นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้นะครับ กันชนหน้ามี Prado นะครับ อ่ะดูด้านข้างครับคุณผู้ชมครับ คันนี้ครับ จัดให้สำหรับยางนะฮะ เป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะครับ All Terrain ทั้ง สี่ เส้น เฉพาะแค่ยางนี้ก็หลายหมื่นแล้วนะนะครับ ไปเรื่อยๆครับ แม็กสีดำนะครับ ขอบ สิบเจ็ด จัดให้ครับ แล้วซุ้มล้อครับ โอ้โห สวยมากนะครับ ทำซุ้มมาอย่างสวยเลย คันนี้นะ การันตีไม่เคยชนหนักไม่เคยคว่ำและเจ้าของเดิมดูแลดี ดูแลดีไม่ดีครับ รถภายนอกครับดูง่ายๆเลย ให้ดูตรงนี้ครับ ยางตรงนี้ฮะ ถ้าเจ้าของเดิมดูแลไม่ดีครับ ตอนนี้คือลอกหมดแล้วนะครับ มันจะลอกมันจะอะไรหมดแล้ว และรถเคยชนหนักหรือคว่ำมาจะไม่มีตัวนี้ นี่คือกระจกเดิมโรงงานคุณผู้ชมนะครับ กระจกเดิมโรงงานนะครับ จัดให้นะ แล้วคุณผู้ชมสังเกตไหมว่า เอ๊ะรถคันนี้ทำไมมันดูสูงกว่าปกตินะครับ คันนี้ครับช่วงล่างเนี่ยนะครับ ผมบอกไว้เลยว่าคันนี้เป็นช่วงล่างคอยสปริงนะครับ ซึ่ง ของ Prado นะฮะ Land Cruiser Prado หนึ่งสองศูนย์ เนี่ยนะครับมันจะมีช่วงล่างคอยสปริงกับช่วงล่างถุงลม นะถ้าเป็นช่วงล่างถุงลมค่าใช้จ่ายเวลาที่มันพังมันเสียมานะครับค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะแต่วันนี้ฮะความโชคดีนะฮะความดีของคันนี้ก็คือมันเป็นช่วงล่างคอยสปริงนะครับแล้วนะครับ เจ้าคันนี้ครับใส่ช่วงล่างของ Old Man Emu มาให้นะครับใส่โช้คใหม่ทั้งสี่ต้นนะครับนี่โช้คของ Old Man Emu นะแล้วก็ใส่คอยสปริงด้านหน้าให้นะครับ เสร็จแล้วยังไม่พอ นะครับคันนี้ครับผู้ชม ระบบช่วงล่างดีแล้วนะครับระบบเบรกสี่ล้อน่า นี่ Old Man Emu จัดให้เลยนะครับด้านหลัง นี่ ล้ออะไรแบบอย่างเท่ นะครับอ่ะไปดูรอบๆคันครับว่าความสวยเขาขนาดไหนอ้อ เจ้าของเดิมติดกล้องมาให้ด้วยนะอืม นะครับของเดิมไม่มีกล้องนะติดกล้องมาให้ด้วยโอเค จัดไปค่อยๆพิจารณาไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหา Prado ไปใช้งานนะครับหรือว่าหา Prado นะครับเอาเป็นเป็นของสะสมในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพิจารณาไปเรื่อยๆพิจารณาไปพร้อมๆกันครับคุณผู้ชมครับมา เดี๋ยวผมจะเปิดห้องเครื่องให้ดู นะครับ คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินครับขนาด สองพันเจ็ดร้อย ซีซี คุณผู้ชม นะครับ และ วันนี้ อย่างที่ผมได้บอกว่ามันเป็นรถสวยที่เจ้าของเดิมดูแลดีมาก นะครับ อันนี้คือห้องเครื่องนะครับของรถปี สองพันสี่ แล้วคิดดูว่าสภาพนี้ครับคุณผู้ชมครับสวยมากฝากระโปรงเดิมโรงงานครับคุณผู้ชม สติกเกอร์อะไรทุกอย่างยังอยู่เห็นไหมฮะนี่ รุ่นเขา สาม อาร์ แซด เอฟ อี นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน สองพันเจ็ดร้อย ซีซี ครับและคานอะไรทุกอย่างเดิมหมดนะครับแก้มข้าง เดิมๆนะครับนี่ สังเกตอันนี้ครับ อีกจุดหนึ่ง ถ้าเกิดว่ารถคันนี้ ชนหนักหรือว่าเคยคว่ำมานะนี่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 ให้มาสังเกตตรงนี้ครับเพลทตรงเนี้ย คือ หมุดตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ รีเวทตรงเนี้ย มันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขา นะครับนี่คือรีเวทจากโรงงานนะคุณผู้ชมนะ ถ้าเกิดว่ารถคันนี้ เคยชนหนักมานะครับหรือเคยคว่ำมา คุณไปเช็คได้เลยนะ อ่า แล้วถ้ามันมีประวัตินั้นมงคลคาร์เซ็นเตอร์ยินดีรับคืนครับ แต่คันนี้การันตีไม่เคยชนหนักไม่เคยคว่ำมาแน่นอนนะครับเป็นไงครับรถสวยกระโปรงเดิมสีเดิมนะครับห้องเครื่องสวยๆดูแลเป็นอย่างดีนะครับอ่ะ ทีเนี้ยนะครับมาดูภายในกันหน่อย นะครับ ภายใน ว่าจะสวยขนาดไหนรถปี สองพันสี่ นะครับที่เจ้าของเดิมดูแลดีดีฮะคุณผู้ชม นี่ เปิดมาครับ ฟึบกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บาน นะครับแล้วภายในครับ ตกแต่งสีดำเทา นะครับอันนี้คือสวยมากนะ สวยมาก สังเกตรถ นะครับ คือถ้ารถใช้งานแบบหนักๆพวงมาลัยนี่จะลื่นมากแต่นี่คือพวงมาลัยยังแบบว่ายังสวยอยู่เลย นะครับ แล้วเบาะนะครับเป็นเบาะกำมะหยี่ครับสวยมากเบาะกำมะหยี่ข้อดีของเขาคือเวลาที่เราไปจอดตากแดดนานๆเนี่ยนะครับมันจะไม่ร้อน นะครับอันนี้คือข้อดีของเบาะกำมะหยี่นะมันจะไม่ร้อนนะครับแล้วปุ๊บขออนุญาตขึ้นไปนั่งได้ไหม อ่ะ ฟึบ เบาะตรงนี้นะครับเป็นเบาะปรับนะฮะแมนนวล นะ พวงมาลัยนะครับเหมาะมือเสร็จแล้วครับคุณผู้ชม ขออนุญาต นะครับ โอ้โห สุดยอดนี่ แอร์เย็นฉ่ำนะครับระบบทุกอย่างนะครับเสร็จแล้วปุ๊บเจ้าของเดิมครับไปติดจอมาให้ นะครับอย่างที่บอกว่ามีกล้องถอย นะครับแล้วมีจอมาให้ นะครับระบบ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ Air Auto นะ คิดดูว่า รถสมัยนั้นเป็น Air Auto นี้ไม่ธรรมดา นะครับระบบขับเคลื่อนนะครับสี่ล้อ นะครับเกียร์ออโต้นะนี่ผมชอบอันนี้ คือแบบว่า อันเนี้ยมันเลื่อนได้ นะครับตรงเนี้ยเป็นกล่องเก็บของ นะฮะใหญ่มากแล้วพอเวลาพับลง มันเลื่อนมาได้ เออนี่ฮะสวยงามมากแล้วเบาะด้านข้างคนขับคุณผู้ชมแน่นมาก นะครับ เนี่ยเหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานเบาะแน่นๆนะครับแสดงว่าเจ้าของเดิมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะใช้คนเดียว นะครับอ่ะ อีกอันนึงลืมบอกไปว่าคันนี้มีซันรูฟด้วยนะครับ นี่ เห็นไหม ธรรมดาที่ไหนสำหรับสายแคมปิ้งนะครับหรือว่าสาย adventure นะครับ camping adventure ต่างๆนะครับผมว่ารถคันนี้เหมาะมาก นะเพราะว่าสิ่งที่เขาให้มานะครับอย่างข้างบนเนี่ยมีราวหลังคานะครับตรงนี้รับน้ำหนักได้จุดละหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับคุณจะไปติด rack เพิ่มเติมก็ได้นะครับโอ้ แล้วบันไดข้างแข็งแรงมาก นะครับตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นสายแคมปิ้งนะครับคุณจะไปติดเต็นท์หลังคาก็ได้นะครับเพิ่มเติมขึ้นมาหรือไม่ติดนะครับคุณจะใช้แบบนี้ก็สวยงาม นะครับไม่ว่ากันอ่ะทีนี้มาดูข้างหลัง เบาะแถวสองครับ นี่ สะอาดสะอ้านนะครับ เหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับแล้วคันนี้ครับเจ้าของเดิมใส่พรมใยบวบมาให้ทั้งคันนะ อืม นี่ฮะเจ้าของเดิมใส่พรมใยบวบมาให้ทั้งคัน แล้วฟึบ เบาะแถวสามเป็นไง ขออนุญาตนะครับ อ่ะมันมีท่าขึ้นของเขาอยู่นะ โอ้ นี่ก็สบายเลยนะ สำหรับเบาะแถวสามคุณผู้ชม นะครับนั่งได้สบายเลย นะหรือถ้าเกิดว่าใครที่ จะนอนพักผ่อนในรถนะครับเวลาเดินทางนะครับคุณอาจจะไปกับครอบครัวแล้วจอดพักผ่อนนะอาจจะจอดที่ปั๊มแล้วนอนพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณจะ สามารถนี่โอ้ยสบายเลย ตรงนี้เอาขึ้นก็ได้นะ นี่ ปรับขึ้นนะโอ้โหลองศีรษะได้พอดีเลย นะครับแล้วเวลาเหยียดขาของผมเนี่ยอืม ก็เหยียดได้สุดนะนี่ถือว่าสุดนะฮะคุณผู้ชม ถือว่าทำได้ดีครับแล้วก็เอนได้อีกนะนะครับสำหรับเบาะแถวหลังเนี่ย เนี่ยเอนได้อีกนะนอนสบายครับ อืมถือว่าค่อนข้างกว้างเลยนะครับมีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับที่วางแก้วที่ใส่ของมี power outlet ให้ นะ มี power outlet ให้ด้วยนะสำหรับตรงแถวสามนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีแล้วเบาะตรงเนี้ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้คุณพับขึ้นด้านข้างได้ นะครับสามารถที่จะใส่ของใส่สัมภาระได้ค่อนข้างเยอะ ถ้าพับขึ้นนะใส่ตู้เย็นได้หนึ่งหลังอ่ะ เออเนี่ยฮะสุดยอดนะฮะของการขนของแต่ เดี๋ยวผมจะเปิดข้างหลังให้ดู นะครับอย่าเพิ่งเชื่อผม จนกว่าคุณจะได้เห็นนะครับในสิ่งที่ผมนำเสนอเพราะคันนี้ อย่างที่บอกไปว่า รถคันนี้นะครับถ้าเป็นรถใหม่เนี่ย ราคามันก็ ประมาณเกือบเกือบสี่ล้านอะหรือสี่ล้านอะในสมัยนั้น นะครับ นี่ฮะ ผมอยากจะบอกว่า รถสวยไม่สวย นะหรือว่ารถโทรมหรือไม่โทรมให้คุณมาดูเบาะแถวสามนะ อันนี้ผมนำเสนอตลอดเลยว่าเบาะแถวสามนี่คือสำคัญมากถ้ารถสวยรถโทรมให้มาดูเบาะแถวสามคุณจะเห็นเลยว่าถ้ารถโทรมเนี่ยเบาะแถวสามจะเยินมาก นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเบาะแถวสามยังดียังเนียบแสดงว่าเจ้าของรถดูแลดีนะครับแล้วการันตีว่าไม่เคยชนหนักไม่เคยคว่ำครับ เนี่ยฮะ อันนี้ จากโรงงานครับ สวยเนียนนะครับทุกจุดน็อตเดิมโรงงาน นะครับนี่ นี่คือรถสวยคุณผู้ชม อ้าวเป็นไงฮะ วันนี้ครับกับ Toyota Land Cruiser Prado ช่วงล่าง Old Man Emu นะครับยาง บี เอฟ Goodrich สี่ เส้นและที่สำคัญระบบนะครับ Suspension นะ คือเอาง่ายว่า ใส่มาให้เรียบร้อยนะครับช่วงล่างดีนะครับ ยางดีจัดให้นะครับ แล้วก็เครื่องนะครับฟังเสียงนะ เงียบมาก เห็นไหมฮะคุณผู้ชม อันนี้คือเงียบมากเลยนะ นี่ไมค์อยู่ใกล้ๆครับคุณผู้ชมครับ รถสวยเครื่องดีนะครับ ช่วงล่างแน่นๆ ที่สำคัญราคาถูกมากครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เบอร์โทรครับขึ้นอยู่ด้านล่างครับคุณผู้ชมครับ โทรมาได้เลยหรือว่าคุณจะ inbox เข้ามาก็ได้ นะครับ กับ Land Cruiser Prado หนึ่งสองศูนย์ ที เอ็กซ์ ปี สองพันสี่ โฟร์ Wheel คันนี้ครับ น่าสะสม น่าใช้งานนะครับ ที่สำคัญเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับ วันนี้จัดให้แล้วนะฮะสำหรับใครที่สนใจครับ อย่าลืมโทรมาครับ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามเรานะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ครับ คุณจะไม่พลาดการติดตามรับชมรถสวยๆ จากที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ